ภัยมืด มีอะไรจะเล่าให้เรื่องมีอยู่คือชีวิตในประเทศที่แม่งเปลือกพวกตำรวจเอาจนไม่เคยอยู่มือ พี่มีเงินก็ดูมีอำนาจ ทุกสิ่งอย่างยากลงกลายเป็นดาราหน้าพระพุทธวาด ถ้าไม่ใช่คิดไม่เลิกใครจะทราบจะเรื่องเธอว่าใครจะหลบใครจะหลับ บางคนก็เห็นด้วยกายภาพบางคำจะเหมือนชีวิตของวัยรุ่นชีวิตที่ไม่ยลับบางคนก็เลวจริงเลวจังเลยจันไรก็พาไปประโยชน์และยกขยอไปเด็กกำไรคนรวยคดีไม่ต้องมาถามว่าเพราะอะไรแต่นั้นตัวเฮซุในใครก็จะทำให้มันทนกรรมใจต่อไปจับคนเป็นไงทำให้ลุกไล่คืบเราจะไปเคยชำนาญใกล้ซีด บางคดีจะเป็นจะพลาดได้พื้นงานดีแค่จะไปแก้ตอนใกล้มืด ทุกๆสิ่งล้วนเป็นภัยมืด พระประสายเดี๋ยวใจซีด บางสิ่งก็เป็นเป็นภัยมืด มีประโยชน์แล้วก็ใหญ่มืดที่กูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมันไม่ได้แต่กูจะสร้างกูจะส่งมันไปโลกโลกกันไม่ได้เป็นอมตะมันเป็นเศษสวะกูจะสร้างกูจะส่งมันไปโลกโลกกันกูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมันไม่ได้กูจะสร้างกูจะส่งมึงไปโลกโลกกันไม่ได้เป็นอมตะมันเป็นเศษสวะกูจะสร้างกูจะส่งมึงไปโลกโลกกันใช่กับในนรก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  เพราะมันไม่อะไรเกิดเลิกมวยแล้วไปมีแม่ชีไว้คนเลิกยับเลิกอยู่ไว้ความดีเลวมึงพอแต่งเชือกด้วยทางมึงเลือกจะตัดเชือกแต่มึงเลือกจะใช้เชือกช่วย ความมีสังคมมาคนละฝั่งฟากฝาเรื่องไม่ได้จะเสร็จจะกลายเป็นฝั่งฟากขา บ้าบุบกันแล้วบอกให้เดินลากขาไอ้สัตว์เอกย่ายบุตรราชไอ้ชาติหมาที่ได้เวอดีตสหายสยามนั่นก็จะเอาผมมาที่อยู่ตรงกูกันหลายขนาดจะบูต้นไม้เขาต้องขยายขนาดกระถางมันควรจะปล่อยว่าจะไม่พูดมาสายประสาน ยายกูมันเฟละแน่มึงเจอทางเดิมมึงที่นี่มึงเละแน่มึง ไม่มีโดเรมอนในเกะแน่มึงแต่เกิดมึงเงี้ยเลยไม่สิก็ไปเย็ดยามึงทุกๆสิ่งล้วนเป็นภัยมืด ปากภาษาแต่ว่าใจซีด บางสิ่งก็เป็นเหมือนภัยมืด มีประโยชน์นะก็ใหญ่มืดที่กูจะฆ่าไม่ได้แต่กูช่วยมึงไม่ได้แต่กูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมันเป็นพิเศษสวะกูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกกันแต่กูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมึงไม่ได้แต่กูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมันเป็นพิเศษสวะกูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกกันใช่กันในนรก ใช่กันในนรก ใช่กันในนรกใช่กันในนรกขอให้มึงไปตายตายห่าตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลกขอให้มึงไปตายตายห่าตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลกขอให้มึงไปตายตายห่าตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลกขอให้มึงไปตายตายห่าตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลกไร ใช่กันในนรกใช่กันในนรก ใช่กันในนรก